สวัสดีเหล่าครับผมสวัสดีนายพรานทุกท่านลาวนะครับ มาอยู่กับผมลาววันนี้นายเดี๋ยววันนี้นายพรานพาไปตีผึ้งลาวนะครับ ลบมาจากตีผึ้งเหมือนกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวไปตีซ่องร่างแต่นี่พอเก้รถจักรนะครับนาก็รักว่าตีผึ้งไอ้ตีลาวนะครับ มาตีนาก็ลาวนะครับ อ่าก็ทำต้วนเจอไว้นะครับแต่เจอบริเวณนี้ทุกปีนะครับ เดี๋ยวครับผมมาตีให้เรา เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับไปดูปิ้งไอ้ผึ้งยังมีอยู่เรื่อยไม้นะครับ ส่วนตัวนี้ถึงบางกำบางไม้ก็อ้ายได้นะครับหรอกตัวนี้มีคนหลักอยู่บ้างนะครับ อยู่ริมสวนปาล์มมาหวาครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับผมขับรถเข้ามาในสวนเลยครับผม น่าจะเจอไอ้ซ่องรังของกี่รังผมไม่แน่ใจนะครับแต่บอกผมว่าอยู่ต่ำนะครับติดๆเลยจังหวะ มาเต็มเลยครบไม้ครับ อ่าเราก็ตัวมาครบนะครับ ไหนพึ่งกันก่อน
มาว่าง
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเลยพึ่งกันก่อน
ดู ปลาเบือนั่นเหมาดอก
ตกปั๊มเลย
เรือดอกฟ้าหมดจ้ำ
อ๋อ มันบินไกลนั่นวะ
เออ
บินเป็นโล
กูไหนนี่ไง
ครับเพื่อนๆลงไปเลยพึ่งกันก่อน
ออก คืนนี้ที่หกสามปอน คืนนี้นี่หกสามปอนกูได้ไหม
เนี่ย ผลกว่าโยเป็นตื้อนะครับเพราะว่ามันไม่ตีโยเลยพุ่งก็ยังมึนด้วย นาก็มาปอบแบบเรือ เดี๋ยวต้องตามไปเลยพิสูจน์เลย เราเราก็ไม่ได้เอ็นตัวนะครับไม่รู้พึ่งมันอยู่กันหรือ
เออ
เขาบอกว่าก็เจอแบบแล้วเราก็ต้องไปดู
กูว่าง
อยู่ยังไงครับผม
กูปักปั๊มอะไร
อยู่ตรงไหน นี่มาอยู่กัน
นี่ก็จะเรียกไปไหน
อืม
อันดีปังนี่ก็
มันอยู่ตรงไหน
โอ้
อ่ะพบแล้ว ยวน
อยู่เนี่ยไง
เออเวลาบินเป็นยานเลยเนาะแล้วนายจ้างมันอยู่เปลือนเลย
ไม่ใช่
เออ อะไรเข้าเป็นยานไหมอ๋อ โอ้น้องครับปนเวียนครับไม่รู้ดังอยู่เปลือแต่ยินเนี่ยมันบินกลับเป็นยานอยู่ มาไหนมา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 
โอ้ยจริง
อ๋อ อืมโอ้อยู่โค้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆอยู่ในอยู่ในโซ่เลยเพื่อนๆไปมุกอยู่เปลือนในนั้น ร่างมันเยอะแต่โดยนะว่าถ้าบินไม่กี่ตัว นางงามเลย
เออ
อ๋อ ไปลาวครับเพื่อนๆเราต้องไปแล่ทึ่งครับจังหวัดนางงามลาว นี่ครับเพื่อนๆจังหวัดยังอยู่เลยเลยเดี๋ยวไปเล่กัน ผมไม่กับมันเยอะนะครับอินแต่ก็ได้มันบินนะครับมันเยอะจ้ะ ผมไม่บินนานๆอ๋อนี่อินอยู่เลยครับอย่างอินอยู่เลย โอเคตึ้งตึ้งว่า อ๋อเป็นปันปื้น เป็นอย่าไปเควกเงียบๆเลยเจียวเจียว อืม เลือดจืดนะ ต้นมาพอกว่าเปลือนเลย
กูตั้งปลา
ถึงมันบินเนอะ
กูตั้งมานี่ กูว่าอยากมันตุ่มเกลืองอะไรพอเลย
อ๋อ มันโอเคเออกันนะ
เข้าใจไหม
เราจะได้ในตอนด่าติดนี่นะเนี่ยเยอะมันเปลือ
อย่าตุ้มไม้ตายอยู่
โอ้ ไม่เปลือหันตึงดินอ่ะจนจนจนรู้มันเว้ย ตรงนี้มันบินออกพอดีเว้ย
ไม่รู้กูเลยไหน
เออ อะไรตรงนี้อ่ามุมนี้จะจี๊ดนะเพื่อนๆเดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวได้เลย อ่าอินแล้วครับเพื่อนๆอินมุมนี้นี่ครับเพื่อนๆนูพึ่งอยู่นะครับ
นู้น
อืม นี่ครับผมรังใจได้อยู่
กูตุ่มเกลืองอย่างนี้
รังใจได้อยู่ครับผม เส้นก้าวครับตรงนี้ใต้ไม่ขออิน
ทางซ้ายกูอย่าง
นี่เลยครับผมผึ้งหลวงนะครับ ชัดเจนครับผมนายพรานจัดไป โอเคโดนฟันแล้ว สวยๆงามๆเลยครับผม อืม ดูว่าน้ำมันครับผม ดูว่าน้ำกัน โอ้โห ขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวขอเอาตัว แบบนี้นะครับกับพ่อคนน้ำหวาน จุดนี้จะเหลือไว้ กับแบบนั้นนะครับโอเค ตัดครับผม นี่เลยครับผมผึ้งหลวงนะครับ เจนครับผมนายพรานจัดไป โอเคโดนฟันแล้ว สวยๆงามๆเลยครับผม อืม ดูว่าน้ำครับผม ดูว่าน้ำกัน โอ้โห ขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวขอเอาตัว แบบนี้นะครับจากพวกคนน้ำหวาน จุดนี้จะเหลือไว้ กับแบบนั้นนะครับโอเค ตัดครับผม ไม่รู้อะไรเอ็นกันมานะเดี๋ยวครับ นี่ รังติดดินเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค กบมีฟันนะครับที่พึ่งนี่ เรียบร้อย อ๋อ น่าจะไม่มีกี่ต้นนะผมดูเลยนะบ้านหลังปีนะครับ กับรังของอาทิตย์ไม้ด้านหลังนี่นะครับต่อไม่ได้ ต้องเตงไว้นะครับถ้าเราอีตีรอบต้องต้องต้องเตงให้ดีนะครับ โอเค นี่ครับผม ตัดคนน้ำหวานกัน อืม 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 ตัดไปครับผม นี่ก็ได้แล้วครับผม สวยนะครับ ประมาณหนึ่งขวดกว่าๆนะครับผม หนึ่งขวดองครับ ได้อยู่แล้วครับผมหนึ่งขวดอง อาหารนะครับนายพรานครับผม หนึ่งขวดองแน่นอนครับผม ขอตัวสักนิดนึงนะครับผม ก็ไม่ได้จะเอาหมดนะครับเพื่อนๆขอตัวอ่อนสักแถบหนึ่ง ตรงผึ้งหลวงเลยครับเพื่อนๆครับผม ก็แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะอยู่ต่อนะครับเพื่อนๆก็มีโอกาสที่จะปล่อยเหมือนกันนะครับผม อีพึ่งแบบเชิงอนุรักษ์นะครับเพื่อนๆ โอเคเสร็จสิ้นภารกิจครับผม ออกจากสมรภูมิโคนดีฟ้านะครับผม ได้ผู้นานนะครับดูครับผมอ่อนกับน้ำหวาน ก็เหลือไว้แล้วค่อยมาลุ้นกันรอบสองว่าจะอยู่ไม่อยู่ถ้ามาอยู่ก็ไม่มีคลิปนะครับผม ถ้าอยู่ก็ได้ชมคลิปกันอีกนะชมคลิปกันอีกแน่นอนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเรามาเรียกผู้นานครับผม หัวน้ำนะครับประมาณหนึ่งขวดหนึ่งขวดองกว่ากว่า สี่ถ้วยนะครับ
งานทำตามเลยตามเลย
นี่ โลกิดนึงอ่า จากของพึ่งครับนาดมครับ
ตามเลยที่
โอเคครับผม